เรากำลังจะทำบ้านใหม่นะครับ ให้มันมีลิฟต์นะครับ ก่อนเคยเป็นโกดังนะครับ ไม่ได้ใช้ละ จะทำเป็นพื้นที่ของส่วนตัวบ้านนะครับ แต่ที่จะให้ดูคืออันนี้ต่างหากครับ ไม่ใช่เรื่องอะไร ที่เห็นผมใส่ชุดเนี่ยไม่ใช่ว่าไปขายของที่ไหนนะครับ เรากำลังจะทำสีผม มีน้องตุลนะครับ มีพี่นี่พี่ช่างมาทำให้ฮะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ เดี๋ยวค่อยแนะนำเดี๋ยวแนะนำพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
ทำสีเขียวส่วนตุลจะทำสีเทานะครับ นี่ภรรยาทำอยู่แคว ข้างบนนี้ก็จะทำรีโนเวทใหม่นะครับ จะขึ้นมาอยู่ชั้น 4 กัน แต่ไม่รีบครับ เป็นคนไม่รีบ ค่อยๆ เรื่อยๆมาเรียงๆมาดูกันว่าตุลก็ทำสีเหมือนกัน และระหว่างรอหมักผมตุลทำอะไรอยู่ นี่ครับ ตุลก็เรียนกลองกับครูเคนะครับ มาดูใกล้ๆในห้องกัน ขออนุญาตถ่ายนะครับครู
And two and three and two and three and four
นี่ครับ
three and four
หมักผมไปด้วยทำไปด้วย
and three and
ไม่รู้
สีผมที่ผมกับตุลทำเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นสีอะไรครับ แต่ทำวันนี้ก็มีความเสี่ยงเพราะพรุ่งนี้เราจะไปสัมภาษณ์ขอวีซ่าอเมริกากันครับ มาดู คุณภรรเมีย อันนี้พี่แอ๊กครับ ช่างตัดผมประจำครอบครัวเรา
เนี่ยได้ตาแล้ว
ก็ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวแวะไป
เคืองตาแล้วตาแสบตา
แอน ของตุนนะครับทำสีเทาเหลือบๆเขียวหน่อยเป็นสีลุ้งๆหน่อยนะครับ โอ้โห หล่อได้ส่งเข้าประกวดได้เลยนะฮะตุนมองกล้องหน่อย โอ้โหหล่อไหมครับ พรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์ขอวีซ่าสหรัฐอเมริกาจะรอดไหมเนี่ย ส่วนของผมเสร็จแล้วปั๊มปั๊มปั๊มเขียว <laughs> จ้าบอ่ะ สับสมัยเราเด็กๆนะครับจ้าบ สุดยอดจริงขอบคุณพี่แอ๊ะมากครับ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขอไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกา ตอนนี้เรามาจอดรถที่อาคารสินธรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปสัมภาษณ์ขอวีซ่าอเมริกากัน เมื่อเช้า ตื่นมาเข้าห้องน้ำเงยหน้ามองกระจกเห็นหน้าตัวเองตกกระจายนึกว่าผีหลอกนึกว่าไม่ใช่ตัวคนเดิมนึกว่าใครเพราะเราไม่ชินเป็นไงทรงสีผมใหม่ตุนสีผมใหม่เป็นไงมั่ง ให้ทายว่าในกระเป๋านี้คืออะไร มันคือเอกสาร statement หลักฐานต่างๆ ที่เราจะต้องเอามาขอวีซ่านะครับ จริงๆแล้วมีเพื่อนหลายคนบอกว่าเขาไม่ดูหรอกเตรียมมาไว้ดีกว่า ก็เลยต้องใส่กระเป๋าล้อลากมาเลย แม่เด็กๆกดตังก่อนนะครับ สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากนะฮะโดนไล่ให้ไปถ่ายรูปใหม่ ข้างในมันจะมีตู้ถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่ไม่มีที่ให้แลกเงินนะครับ แล้วก็ดังนั้นไม่งั้นคุณอาจจะต้องมาต่อแถวใหม่ ตั้งแต่ทางเข้าเลย แนะนำให้พกเงินมานะครับแบงค์100เยอะๆแบงค์50เยอะๆในตู้ถ่ายรูปเนี่ย150 บาทต่อหนึ่งคนได้4รูปเขาจะไม่มีเงินทอน คุณใส่ไป 200 ก็จะไม่ได้เงินทอนมา ฉะนั้นพกแบงค์50มาเลยดีกว่าสักประมาณเยอะๆเลย ถ้ามากันหลายคนนะครับ เรามากัน 4 คนก็โดนไปประมาณ จริงต้องโดน600 แต่เราโดนไปประมาณ 800 เพราะเราไม่มีแบงค์50 เยอะครับ ตอนนี้มานั่งคอยที่ Starbucks ตูน nervous ไหมเมื่อกี้สัมภาษณ์ เป็นไงมั่ง
สนุก
สนุกเล่นเกมแล้ว ดูกล้องเร็วแด่ How do you feel?
Good.
Well, during the interview.
Okay. I feel good.
That's it.
Yeah.
วันนี้เป็นวันเสาร์เมื่อเช้าเพิ่งคิดได้ว่าเกิดปัญหาแล้วครับ เราไปขอวีซ่าอเมริกาวันพฤหัสเขาบอกว่าอย่างช้ามันจะได้ภายใน 7 วัน แต่ก็ลุ้นๆอยู่ เพราะว่าคืนวันพฤหัสเนี้ยคือพอดีครบ 7 วันพอดีพฤหัสที่จะถึงเนี้ยเราจะต้องขึ้นเครื่องบินไปเกาหลีใต้ ซึ่งก็ลุ้นรอบ 2 แล้วเพราะว่า K-ETA ก็ยังไม่ออกนะครับ มาลุ้นว่าวีซ่าอเมริกาที่ขอเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยจะได้ไหมแต่เดี๋ยวก่อน เมื่อสักครู่มีคนมาส่งจดหมายสี่ซองพอดีเป๊ะเลยลุ้นกันว่าข้างในมันคืออะไร แกะ แกะแกะ เท่ากับว่าพฤหัสศุกร์เสาร์ได้แล้วอะ ฟามพามพามได้วีซ่าแล้วนะครับ โอ้โห เร็วทันใจจริง ๆ เหลือแต่ต้องลุ้น K-ETA ที่จะไปเกาหลีนะครับ ยังไงเดี๋ยวพฤหัสนี้มาดูกันว่าเราจะได้ขึ้นเครื่องไปเกาหลีไหม และวีซ่าไปอเมริกาที่เราได้คือจำนวน 10 ปีแต่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ ก็คือไปเรียนซัมเมอร์อะไรไม่ได้ต้องไปขออีกแบบหนึ่งนะครับ
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ